ขอบคุณมากครับ กลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงแนะนำการทำอาหาร
ครับ
ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งซึ่งผมภูมิใจชื่อร้าน The Local by ออมทอง
ครับ
นะฮะ
อ่า
ร้านนี้เก่าแก่มากคนทำก็เก่าแก่ แก่ฮะแก่จริงๆแต่แก่ด้วยความรัก
ครับ
ครับ
รัก ลูก
ครับ
รักหลานทำอาหารก็ทำด้วยความรักตั้งใจทำอาหารไทยอย่างดีตั้งใจจะทำอาหารซึ่ง เรียกว่าแทบจะหายไปแล้วเอาให้อยู่ให้ได้แต่ตอนนี้ลูกชายมาทำแล้วมาสืบสานต่อวันนี้ที่จะมาสอนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอาหารเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งซึ่งทำแล้วเก็บไว้กินได้นานเป็นอาทิตย์เลย
ครับ
ไม่เสีย
ครับ อุ่น
ครับ
อุ่นได้เก็บได้
ยิ่งเก่ายิ่งอร่อย
ยิ่งเก่ายิ่งอร่อย
ใช่
อร่อย
นะครับเขาเรียกกันว่าหมูหองไข่นกกระทา แต่นี้มันจะเป็นยังไงนะลองมาดูกันเลยขอเชิญพบกับคุณธนพร มากขวัฒน์จากร้าน The Local by ออมทองครับ
สวัสดีครับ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 ป้าต๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สุขุมวิทยี่สิบสาม
สุขุมวิทยี่สิบสามครับ เข้าไปจากปากซอยประมาณห้าร้อยเมตรจะอยู่ขวามือครับ
ตอนนี้ร้านขายดีมาก
ขายดีครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
อาหารคุณเป็นอาหารไทยจริงๆแล้วมันมันมีความตั้งใจทำ
ใช่ครับ ครับ
แล้ววิธีการเสิร์ฟวิธีการ เอามาให้เราทาน
ครับ
มันเท่มากอย่าทิ้งนะอย่าเสียผมไปญี่ปุ่นผมชอบอะไรหลายๆอย่างเขา
ครับ ครับ
ตอนแรกสมัยก่อนตอนไม่รู้เรื่องนะเราโก๊กก็เป็นคุณณวัฒน์ก็เป็น
เป็นหมดครับ
ครับ นะครับ
ตอนก่อนมาทำรายการนี้จะไม่รู้ก็มีความรู้สึกเหมือนกับอุ้ยทำไมประเทศไทยไม่อย่างนั้นทำไมประเทศไทยไม่อย่างนี้เพราะเราไม่รู้จักเองแต่พอเขาไปรู้จักร้านอย่างพวกนี้
เออ
อย่างจิตโภชนา
ใช่ครับ
ครับ
อย่างร้านของเขาเนี้ย The Local by ออมทองอะไรและอีกหลายๆร้านเราพบความจริงว่าเขายังรักษาอยู่
ใช่
เราไปหาเขาไม่เจอเอง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่พูดอะไรไว้บางทีก็รู้สึกเสียใจกับตัวเองก็เลยยิ่งอยากมาบอกท่านผู้ชมใหญ่ว่าของดีๆยังมีอยู่
ครับ
วันนี้จะเอาสิ่งนี้มาสอนเป็นของครอบครัวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เก่าแก่นานไหม
ก็ต่อต่อทอดมาจากคุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยครับต่อมาเรื่อยๆอะครับ
อืม
จริงๆเขา
วันๆไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยดิ
กินกับไข่
คืออย่างอื่นแต่ที่ต้องถามอันนี้มันเป็นอาหารเหนือไหมฮะหรือว่า
ฮะ
ไม่ใช่ครับจริงๆเป็นอาหารทางใต้ครับ
ไม่
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็จะได้รับเอ่อวัฒนธรรมนิดหน่อยมาจากทางจีนด้วยครับ
อ๋
ครับอย่างพวก
เห็นไหม
อ
ผักชีรากผักชีอะไรพวกนี้ครับก็จะมาจากทางจีนด้วย
อ๋ออ๋อ
เราจะมาดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาทำกันยังไงนะครับหมูฮ้องไข่นกกระทาครับ
ครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดนี่ที่ร้านเขานะฮะร้านเขาเท่ร้านเขาเท่เท่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับหมูก็จะเราจะใช้หมูทั้งหมดสามอย่างนะครับเราจะใช้สันคอหมูครับซึ่งจะมีมันน้อยกว่าคอหมูทั่วไปครับ
หมู ครับ ครับ
แล้วก็
นี่คือส่วนสันคอหมู
ครับอันนี้เป็นสันในแล้วครับ
นี่สันใน
อันนี้อันนี้มันจะน้อยลงหน่อยครับป้าต๋อย
ครับ
ครับอันนี้คือสามชั้นก็เลือกของที่มีคุณภาพใช้มันที่น้อยหน่อยครับ
คราวนี้ทำเครื่อง
ครับมีพริกไทยขาวพริกไทยดำครับ
สัดส่วน
สัดส่วนเท่ากันครับครับนำมาโขลกนะครับโขลกให้ละเอียดนะครับ
เท่ากัน นี่เป็นเครื่องที่ใช้ทำนะครับ
ครับแล้วต้องต้องใช้ตำนะครับไม่ควรจะใช้เครื่องปั่นอันนี้แนะนำครับเพราะกลิ่นน้ำมันจะออกมาหอมแดงครับอาต๋อย
อืม ใช่ หอมแดงลงไป
กระเทียมไทยนะครับ
กระเทียมไทย
ครับบุกก่อนนะครับ
นะครับ แล้วก็ค่อยไปตำ
รากผักชีครับ
รากผักชี
ครับเราก็มาตำ
อันนี้สูตรสำเร็จเลยนะฮะพูดถึงจริงๆนะ
<laughs> ครับ
กระเทียม
รากผักชีพริกไทยนี่อาหารไทยแทบจะขาดไม่ได้ครับ
ครับ ขาดไม่ได้ซะแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
แล้วตำแต่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับโขลกพอ
ครับโขลก
พอแหลก
ครับก็คือเวลาเวลาเรามาเคี่ยวเนี่ยบางทีเวลาเราทานเคี้ยวเนี่ยจะยังเจอเอ่อ
นิดหน่อย
ครับเจอกากอันนี้เราจะมีซีอิ๊วดำนะครับ
ครับคราวนี้ หมักหมูแล้วครับท่านผู้ชมซีอิ๊วดำ
ครับซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาวเท่ากันไหม
เอ่อซีอิ๊วดำอย่าเยอะครับ
อ่าซีอิ๊วขาว
นะครับ ฮะฮะมีซอสปรุงรสนิดหน่อยนะครับน้ำมันหอยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ใส่ลงไปในหมูสามอย่างเมื่อสักครู่นี้พร้อมกับเครื่องที่ตำไปแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ครับเรามีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ เราต้องควรขยำนะครับไม่ควรจะ
ที่ร้านนิยมขยำมากครับ
ต้องอย่างเงี้ย
ขยำให้มันเข้าเนื้อ
ต้องอย่างเงี้ ย
ครับ
ท่านผู้ชมขยำให้มันเต็ม
ต้องอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ต้องขยำอย่างนี้
ครับเราก็ทิ้งไว้ครับสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมง
ครับหลังจากนั้นตั้งกระทะครับ
ครับ ครับ
ไฟอ่อนก่อนนะครับผัดเอ่อเครื่องที่เราตำไว้ผัดจนหอมแล้วเป็นสีเหมือนทองๆหน่อยอะครับ
ครับ เครื่องสังเกตนะครับเมื่อกี้แบ่งไปแล้วไปขยำแล้วนี่เอามาผัดนะฮะ
ครับ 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 ครับเรานำหมูลงมาผัดก่อนครับเหมือนให้มันรัดตัวครับให้มันเคลือบให้ซอสทั้งหมดมันเข้ามาด้วย
ครับ ให้เครื่องมันเข้าไฟไฟ
ครับ
อ่อน
ไฟก็ไฟยังอ่อนอยู่นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เติมใส่น้ำครับใส่น้ำสต๊อกไก่ครับน้ำซุปแล้วก็ปรุงรสนะครับ
เติม น้ำสต๊อก ครับ ด้วย
น้ำมันหอยซีอิ๊วซอสปรุงรสนะครับ
ครับ นี่ครับแล้วก็ปรุงรสเพิ่มไปเรื่อยๆระหว่างนี้ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ชอบถามผมมานะครับอันนี้เรื่องจริงเขาชิมไปด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาล
ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บลงไป
ครับน้ำตาลทรายต่อเลยครับ
ครับแล้วก็พอรอสักครู่หนึ่งน้ำตาลปี๊บมันละลายใช่ไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไป
ครับ เวลาน้ำตาลปี๊บมันละลายเวลาเคี่ยวนานเนี่ยความหอมมันก็จะออกมาครับ
นี่นี่ไอเนี่ยมันเด็ดตรงนี้
ครับ
ไอตอนนี้ท่านผู้ชมดูแล้วเหมือนง่ายเคี่ยวนานเท่าไหร่ครับ
อย่างต่ำเลยนะครับเมนูนี้เนี่ยผมว่าสามชั่วโมงครับ
นี่ครับ เคี่ยวไปพอมันแห้งนะท่านผู้ชมพอน้ำมันงวดก็เติมน้ำสต๊อกพอมันงวดก็เติมน้ำสต๊อก
ครับแล้วก็อาจจะปรุงปรุงอีก คือเราจะใช้เวลาเคี่ยวทั้งหมดเนี่ยให้ซอสทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูรากผักชีเนี่ยซึมเข้าไป
ครับ
โอ้
ผมเลือกใช้ไข่เป็ดแล้วก็ไข่นกกระทาครับป้าต๋อย
ไข่ที่ใส่ และ ไข่นี้ต้มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ต้มปอกเปลือกแล้วฮะ
ถ้าปอกเปลือกใส่ลงไปไม่ปอกก็บ้าแล้วสิครับ นะฮะใส่ลงไปนะครับแล้วท่านผู้ชมครับตรงนี้ใช้
นี่ คุณคุณธนพรหันขวับมาเลย
ครับ
เวลาดูจนกระทั่งไข่มันเป็น
เป็นเนื้อเดียวกันกับซอสเลยอะครับ
นี่สีมันเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับมันจะนัวแล้วมันก็จะเนียนนะครับแล้วมันจะไข่เนี่ยถ้าอร่อยเนี่ยต้องเคี่ยวจนรู้สึกว่าแข็ง
ฮะ แข็งใช่
ฮะ แล้วก็ต้องสีต้องดำๆด้วย
นี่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 ครับเป็นอันเสร็จสิ้นเมนูนี้ครับ
ครับแล้วทานกับผักชีสำคัญมากครับ
หมูหองไข่นกกระทาครับ เมนูนี้ข้อเด็ดของมันอย่างที่คุณแม่มาบอกไว้นะฮะมันเป็นเมนูที่เก็บได้นานมาก
ครับ
คือจริงๆแล้วบอกตรงๆเลยโดยปกติแล้วถ้าโบราณโบราณเนี่ยกินได้เป็นอาทิตย์
ครับ
ใช่ครับ
กินได้เป็นอาทิตย์แบบโบราณโบราณด้วยนะโบราณโบราณนะไม่มีตู้เย็นนะฮะ ตู้กับข้าวครับอันนี้เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในตู้กับข้าวพอมาเย็นหาอะไรไม่เจอก็ข้าวปุ๊บหยิบเจอทันทีฮะหมูหองเนี่ยนะฮะแล้วก็มากิน
เคยเคยได้ยินเรื่องนะครับเอ่อจากทางฝั่งญาติของคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเวลา มาที่กรุงเทพเนี่ยครับสมัยเรียนหนังสือเนี่ยคุณคุณคุณผู้ใหญ่เนี่ยก็จะทำอาหารอันเนี้ยมาให้เพื่อให้นักเรียนมาเรียนที่กรุงเทพแล้วคิดถึงแม่แล้วก็เก็บไว้ได้ด้วยครับ
อืม อ๋อตายแม่เสพยาเสพติดนะฮะให้ลูกเสพยาเสพติดนะฮะ
แม่ให้เจ็บ
อาหารอาหาร
อ่า
คิดถึงแม่ไงจะได้คิดถึงแม่
ใช่เสพติดนะฮะตอนนี้เรามาดูไล่กลับไปนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับหมูของที่ทำนี้ใช้หมูสามชนิดด้วยกัน
ครับ
ชนิดที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก่อน
คือ
อันนี้สันใน
สันในนี่ฮะ
นี่นี่ไง
ครับครับผมอ่าอันนี้
นี่รูปร่างหน้าตาท่านรู้จักอยู่แล้วสันในนะครับเขาก็เลือกสันในอันที่สองคือ
ครับ สันคอครับ
สันคอนะฮะสันคอ
ครับไม่ใช่คอหมู
ใช่มันจะมีมันแทรกแต่น้อยหน่อย
ครับ
นิดหน่อย
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
และสุดท้ายคือ
สามชั้น
แต่หนูบอกด้วยว่าสามชั้นอันนี้
หมู สามชั้น
ครับ
คือสามชั้นคุณภาพนะมันมันน้อย
อย่างดี
ครับ
จริงๆนะ
ถูกต้องเนี่ยนี่ในเก่งมากต้องเลือก
แล้วก็อันเนี้ยเราต้องดึงต้องจี่ไฟนิดนึงแล้วก็ดึงขนด้วย
อ๋อหมายถึงว่าเอาไฟเผานี่จี้
อืม
นิด
จี้
ใช่
นึงครับ
จี้แล้วก็
ใช่
เพื่อฮะเพื่อเพื่อขน
ถอนออกถอนออก
เพราะ
คือบางทีเวลาจากตลาดมาเนี่ยไม่ละเอียดพอ
ครับ
ใช่
เราก็ต้อง ดูแลให้ดีครับ
ต้องทำหน่อย
โอ้โหแต่คุณอามันน้อย
ไม่แต่สามชั้นสามชั้นอันนี้แบบคุณภาพจริง
คือคือคืออย่างนี้ ใช่แต่นี่ต้องดูยังไงท่านผู้ชมดูว่าคุณภาพคือมันมีมันแทรกก็จริง
ครับ
แต่มันแทรกน้อยมากและที่สำคัญที่สุด
ไม่ใช่ครับ
มีเนื้อมีมันมีเนื้อมีมัน
มันไม่มีมัน ไม่มีพังผืด
ใช
ครับ
อ๋
่
นะฮะมันไม่มีพังผืดแทรกกลาง
อ
ครับ
ถ้ามีพังผืดแทรกกลางนี้ไม่อร่อยมันเหนียว
คือ คุณอาหมายถึงว่าพังผืดพวกแต่อยู่ตามอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะร่อง
นะฮะ ใช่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 
ใช่
อ๋อ
อย่างนั้นแหละครับหรืออย่างนี้ถ้าในรายการอย่างนี้ก็เรียกว่าพังผืดนะครับเนี่ยครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นนะเดี๋ยวจะมาโกรธกันอีก
เอออะก็เรื่องพังผืดเดี๋ยวกินให้หมดเลยอ่ะ
ออกไปเลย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 
โอ้ยไม่ได้ครับผม
ออกไม่ได้
อย่าเลยครับถ้าคุณอาไล่ผมออก
ทำไม
แล้วจะไปอยู่ที่
ผมก็ต้องกลับมาสมัครอยู่ดีครับ
โอเคโอเคโอเคระยะหลังมาสมัครตลอดเพราะฉะนั้นหมูเนี่ยเราเข้าใจแล้ว
โอเค
แต่ที่ที่ท่านต้องเข้าใจต่อไปเครื่องที่ทำทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรวุ่นวายยุ่งยากเลย
ครับ
แต่เวลาที่ท่านปรุงรสไปต้องหมั่นชิมด้วย
ครับ ใช่ครับ
คุณให้อะไรนำ
มันจะมีสามรสนะครับก็
อืม
หวานนำอ่ะ
คือจะมี จะมีหวานมีเค็มแล้วผมว่ามันจะต้องมีแบบเหมือนมันๆนิดๆนะครับ
อืม
หามันจากที่หมูออกมาแล้วก็ให้มันนัวๆเข้ากันนะครับ
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆทำหองเนี่ยหวานนำ
ครับถูกต้องครับ
หวานต้องนำนะฮะเค็ม
ใช่
คลุกกับข้าว
มันต้องมีเค็มเนี่ยไม่ต้องกังวลอยู่แล้วฮะ
ครับ
เวลามันเข้าเนื้อหมูเค็มอยู่แล้ว
มันมันเค็มอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่เค็มมันเค็มอยู่แล้วที่สำคัญที่สำคัญรากผักชี
ครับ
แล้วก็
พริกไทยดำพริกไทยขาว
ครับ
อย่าน้อยอย่าขาดไม่อร่อยเลย
ใช่เพราะว่า เพราะถ้าน้อยมันไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
ครับ ครับใช่ครับ
ไม่ถึงระดับพวกเราต้องถึงใช่ไหมนายอ๋อ
ใช่ครับ
ถูกครับ
ถูกถูกใช่ไหมฮะ
คุณอาครับ พอดีมี เอส เอ็ม เอส มาว่าอยากลองเป็นตรงชิ้นสามชั้นหนึ่งเลยครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะอันนี้เราจะ
อ่าได้ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยดูรายการหรือเปล่าครับรายการเราอ่ะ
มาลองกันดูฮะครับ เคยดูไหมฮะ
เคยดูไหม
เคยเคยดู
ถ้าเคยดูถ้าเคยดูนะฮะอ๋อไปไปไกลเลย
ถ้าเคยดูช่วงนี้ก็ไปทางนู้นสิเออ
ขอโทษครับขอโทษ
นะฮะไปไกล
เออ
ครับขอโทษ
อ่า
คุณครับ
อ่า
ลองดู
คุณครับ
ขอร้องฮะ
เกะกะ
เออคุณแม่เข้ามาด้วยนะครับ
อย่ายุ่ง อ่า
แม่เข้ามา
อันนั้นคุณแม่ถึงให้อยู่ข้างนอกไงฮะ นี่ฮะ
ถึงเวลา
อุ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ของคุณแบบอย่างสา ทำไมฮะ
สามชั้น
ตายทำไมฮะของเขาฮะ
อ่ะมีอันเดียวเหรอ
ไม่ใช่มีอีกมีอีกนี่นี่สารโอ้โหดูดินี่
เอ้ยอันนี้มัน
อ่ะกระเถิบมากันใกล้ๆ
เดี๋ยวนะ
เอาทำไม
ไหมครับมา
เอาคุณจะเอาส่วนไหนเอาคุณเลือกเองเลยดีกว่า
อ่ามามามา
ขออนุญาตนะครับ
ผม ผมอยากจะพยายามเรียนท่านผู้ชมทราบนิดหนึ่งว่าเวลาตอนที่เคี่ยวนะครับเมนูนี้ใช้เวลามากท่านดูเนี่ยเวลาที่ท่านเอาไข่ลงไปเนี่ยเมื่อสักครู่ที่คุณธนพรบอกแล้วท่านดูจากตรงนี้เวลาที่ทำไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยไข่ต้องเป็นสีนี้
อยากอยากได้ไข่
แล้วจะแข็งแข็งหน่อย
อ่ามันแข็งแน่นอนอยู่แล้วยิ่งนานเท่าไหร่มันยิ่งแข็งไข่ถ้าเป็นสีนี้มันจะซึมเข้าไปนะฮะมันจะซึมเข้าไปจนถึง
ไข่แดง
ไข่ไข่ขาวไข่แดงเลย
จนถึงไข่แดงจนถึงไข่แดงและที่สำคัญที่สุดอย่าใช้ไข่ไก่ทำเด็ดขาดนะครับ
ใช
อ่าใช่
่
มันไม่มีความอร่อยเท่าไข่เป็ด
ตักแล้วเอาไปไหนตักแล้วเอ้ยอย่าไปเอาไม่ได้ไม่
อ๋อแต่โอเคครับครับครับผม
ทีนี้ทีนี้ผมจะลองดูนะครับคุณผู้ชมครับที่ที่เลือกสามชั้นเพราะว่าเวลาเมนูเงี้ยเวลาเมนูอาหารที่มันมีเป็นพวกมันๆเงี้ย
ได้ไม่ได้
อร่อยมาก
อร่อยไหม นะอร่อย
ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ซึมเข้าไปมากที่สุดเลย
ผมรู้ละ
ขออนุญาต
ครับ
ช่วงดูคุณออฟไป
อืม
ทำไมต้องใช้ไข่เป็ดรู้ไหมเวลามันยิ่งเข้าเนื้อเนี่ยไข่ขาวของไข่เป็ดมันแข็ง
ทำไมครับ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
แล้วมันเกิดรู้สึกว่ามันเคี้ยวแล้วมันมีอารมณ์ที่มันถูกต้องเลยมันต้องใช้
โอ้คุณเคี้ยวแล้วคุณมีอารมณ์เลยเหรอครับ
แน่นอนนะ
อ๋อ
คุณอาครับ
อ๋อดีครับ
คุณอาครับ
ครับผมทำไมครับ
ขออนุญาตมีสามชั้นเหลืออีกสักนิดไหมฮะ
มีมีครับ
มีฮะมี
เพราะว่าพอเวลาพอเวลากัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงมันที่มันเป็นชั้นอยู่ข้างในครับคุณผู้ชมมันจะ
อย่างนี้ถือว่าอย่างนี้ถือว่าเหลือสักนิดไหมครับไม่ไหวนะใหญ่ไปใช่ไหมฮะ
มันจะแตกออกหมดเลย
ได้ได้นะไม่เป็นไร
ไม่ไม่ได้ได้เลยครับคุณอาโอ้ยอย่าไปคิดมากครับผม
อ๋อไหวไหวแล้วครับ โอ้ตายแล้วตายแล้วใหญ่มากเลยนะครับ
ไข่อร่อยมาก
เนี่ยครับคุณอาอย่างเงี้ย
ใครอร่อยครับ นี่เนี่ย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 ที่คุณโก
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ สามชั้นอยู่ครับ
เนี่ยเนี่ยทำไมครับคุณโกมันจะเป็นไงครับมันจะอุ้ยตายอุ้ยตายโอ้ยโถหน้าโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทานคำน้อย
ไอเราก็นึกว่าดูดีปัดโถ แต่ผมกับคุณณวัฒน์มีความ
ๆเนี่ย
โอ้โหชอบมาก
เห็นค่อนข้างที่จะตรงกันค่อนข้างที่จะตรงกันเรื่องไข่
ฮะ ไข่เป็ดนะ
ถ้าถ้าผู้ชม
ไข่ไข่ขาวของไข่เป็ดสุดยอด
พูดตรงนี้แล้วขอพูดเลยไปนิดนึงนะฮะไข่พะโล้โบราณอ่ะเขาทำกันอย่างนี้
ใช่
อืม
ไข่พะโล้โบราณอ่ะไม่ใช่ทำกัน ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเสร็จมันต้องทำอย่างนี้มันถึงจะสุดยอดนะครับ
ใช่ จะต้องเห็นเนื้อไข่แดงข้างในเป็นสีพะโล้ด้วยอืม
สีดำๆอ่ะ หอมจังเลยอ่ะหอมมากๆเลย
หอมน้ำตาลปี๊บนะฮะน้ำตาลมะพร้าว
หอมแบบ หอมเลยทีมงาน
อืม อืมไม่ใช่
อันนี้ผมใส่ห่อหมดเลยนะ
อืม
อย่าไปฝากแม่
อืม
ความอร่อย
แม่อีกแล้ว
วันนี้ เอามาฝากท่านถึงนี่แล้วเฮ้ยคุณท่านพอทำงานเลย
ครับ
ครับครับ
เด็ก อืม
แสดงว่าไม่เคยดูตอนจบรายการต้องเดินกลับ
อืม
ถูกต้อง
มา
อืม
อืม อ้าวตาย
อ่า
ครับ
แล้ว
อ้วน
วันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน The Local by ออมทอง
ครับผม
ขอขอบคุณคุณธนพร
ครับผม
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดลองไปทำดูเมนูนี้ไม่ยาก ใช้เวลาใส่ใจหน่อยความอร่อยจะอยู่ที่บ้านท่านจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อย
เครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพ เครื่องละ สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
สิบเครื่องเอาไปเลยฟรี ข้าวหมกไก่ครับ
โอ้โห
ผมมาชอบจริงๆท่านผู้ชมไอ้ไก่แก่เนี่ย
เดี๋ยวลองเนื้อไก่เดียวๆก่อนนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะตามไปเจอข้าว
อืม
ครับ
กินของเขาไก่ไปดูเดียวผมไก่ไก่พร้อมครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เมนูนี้ที่อังกฤษก็ขายผมเคยไปผมเห็นฝรั่งเขากินแล้วมัน
ใช่